เก็บมะนาวไว้ได้ไหมอ่ะ
เออแม่นอยู่หายเบิดแล้ว <laughs> ตาย
I see you driving round หนูชอบกินแตงกวาค่ะ
แซลมอนอร่อยแซลมอนอันนี้กุ้งป่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ กุยคุยเคีย
ฮะกุย
แค่ว่าคำถามโอ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะ
อะไร
ไม่เคยผู้ชายทำแบบนี้ น่ารักจังเลยอ่ะ
อะไรตัวเอง อะไรตัวเอง
ใช่ไหม
ไม่ใช่ผู้ชาย
ฉันรู้แล้วอยากฉันรู้ตั้งนานแล้วฉันไม่อยากพูด
<laughs>
พรุ่งนี้เดี๋ยวเราตื่นมาเต้น
ไปพี่
ไอ้ตื่นมาวิ่ง
ครับวันนี้นอนเร็วที่สุดเลยวันนี้
ไม่เราต้องคุยกับคุยยายก่อน เหลือเราสองคนนะ
คุยแต่ อ๋อเหรอกำ
เหลือใครอ่ะ
คุยเสร็จนอนเลย
แพลวเหลือแพลวแพลวคุยยัง
ยังครับ
ใครคุยแล้วฮะ
ครับ
ก็เหลืออีก 3-4 คน
วันนี้เป็นรีบนอนที่สุดเลยในโลกเลย จะอัดยาแก้แพ้ไปด้วย กลัวแบบจามพรุ่งนี้จาม